สวัสดีครับผม changiffarine นะครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องต้นหญ้านะครับไม่ใช่ต้นหญ้าธรรมดาเป็นต้นหญ้าอ่อนจากข้าวสาลีนะครับ เนี่ยเป็นซองอย่างนี้นะครับ ใช้มานานแล้วกว่า 5,000 กว่าปีสมัย อียิปต์โบราณนะครับ เป็นยาบำรุงสุขภาพและเป็นยาอายุวัฒนะด้วยนะครับอุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่และกรดอะมิโนหลายชนิดที่ร่างกาย นำไปใช้ได้ทันทีเลยนะครับและบำรุง อุดมไปด้วยนะครับ คลอโรฟิลและกลุ่ม ไฟโวนอยด์นะครับที่มีประโยชน์ในการขจัดสารพิษนะครับ ล้างลำไส้นะครับช่วยในการต้านเกิดโรคมะเร็งนะครับบำรุง เลือดนะครับซึ่งดีต่อผู้ที่ป่วยเป็นโรคโลหิตจางและ ทาลัสซีเมียนะครับ ทาลัสซีเมียนี่เป็นคำใช้จาก ภาษากรีกโบราณนะครับ คนที่เป็นโรคทาลัสซีเมียนี่เป็นโรคพันธุกรรมผิดปกติจากพ่อแม่และส่งสู่ลูกนะครับคนที่เป็นโรคนี้น่ากลัวครับตัวเขาจะเหลืองนะครับแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนเยอะพวกเกาต์พวกเบาหวาน นะครับเป็นต้นนะครับ แล้วคนที่เป็นโรคนี้เกล็ดเลือดเขาจะไม่ปกตินะครับคนปกติจะอยู่ที่ เม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงก็จะอยู่ที่ 400,000 ขึ้น น่าจะประมาณนี้ครับผมก็รู้ประมาณนี้แล้วคนที่เป็นทาลัสซีเมียอยู่ประมาณหลักหมื่นสองหมื่นเองนะครับคืออันตรายมากนะครับ มีการใช้ wheatgrass รักษาโรคต่างๆนะครับเกี่ยวกับการ กับกระเพาะลำไส้ด้วยนานกว่า30 ปีแล้วดื่มติดต่อกันเป็นเวลา1 เดือนลดความรุนแรงของการ ถ่ายเป็นเลือดและคนที่เป็นโรคทาลัสซีเมียนี่แหละครับตัวนี้แหละฮะ ทานเป็นประจำนะครับจะช่วยให้เกล็ดเลือดที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ให้สูงขึ้นนะครับถึงไม่เท่าคนปกติแต่ก็อยู่ได้นะครับอยู่ได้นะครับคนทนทานต่อโรคได้นะครับทำให้เกล็ดเลือดเราแข็งแรงนะครับ คนไทยที่เป็นโรคทาลัสซีเมียนะครับในระดับรุนแรงดื่มติดต่อกัน1 ปีลดปริมาณเลือดที่ใช้นะครับเลือดที่ใช้ในการถ่ายเลือดลดจำนวนครั้งในการถ่ายเลือดด้วยนะครับแล้วก็ต้าน อนุมูลอิสระสูงนะครับผสมใยอาหารที่มีประโยชน์ นำเข้าไปใช้นะครับในร่างกายได้ทันทีเลยนะครับ แล้วก็มีส่วนผสม สารอาหารเข้าไปด้วยนะครับ เข้าไปเช่นวิตามิน เอนไซม์นะครับใยอาหารสูงมากเลยนะครับผักผลไม้รวมชาเขียวเพิ่มคุณค่าของ ผลิตภัณฑ์ในที่เข้ามาใช้นะครับคือ GIFFARINE นี่จะเป็นนำมาใช้ในชนิดแบบชนิดผงนะครับ ผสมพวกคอลลาเจนพวกวิตามินพวกนี้เข้าไปด้วยพวกชาเขียวผลไม้ไปด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะรับประทานได้ง่ายคือจะเป็นชนิดผงนะครับเป็นชนิดผง ชงดื่มได้เลยโดยที่ผสมน้ำธรรมดานะครับเหมือนอย่างผมนะครับผมจะผสมอย่างเงี้ยนะฮะคนปกติส่วนมากจะกินนะครับก็เทน้ำเข้าไปในกระบอกนี้99 บาทนะครับใน GIFFARINE นะครับ ก็เทน้ำเข้าไปก็เทนี้ก็เขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็แช่เย็นเลยนะครับแต่ตัวผมนะครับผมจะผสม เวย์ มารีนเข้าไปด้วยนะครับ เวย์ มารีนนี้จะดีต่อร่างกายนะครับเราจะผสมเวย์ มารีนเข้าไปด้วยผสมยังไงนะครับมาดูนะครับ ครับเรามาดูครับเวย์ มารีนนะครับคือเป็นกล่องอย่างนี้เองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกล่องกันเลยว่าเป็นลักษณะยังไงนะครับ นี่ไงฮะกล่องอย่างนี้ฮะอยู่เป็นกล่องนี้นะครับเป็นลักษณะของกล่องอย่างนี้แล้วก็บรรจุอยู่15ซองนะครับเวย์ มารีนนะครับ เวย์ มารีน drink นะครับอยู่อันนี้เป็นมันจะมีหลายรสชาตินะครับมีโยเกิร์ตนะครับมีโกโก้มีวานิลาแต่ส่วนผมจะชอบวานิลานะครับวานิลากับเป็น โปรตีนที่มีคุณภาพสูงนะครับจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็ มีคอลลาเจนนะครับจากปลาทะเลสูง700 มก.จากประเทศฝรั่งเศสนะครับมีใยอาหารสูงมีประโยชน์ต่อสุขภาพและ ระบบขับถ่ายด้วยนะครับสำหรับคนที่ ไม่ต้องการอ้วนหรือคนที่ออกกำลังกายนะครับ หรือช่วงอาหารบ่ายๆเนี่ยเราไม่ต้องการ กินข้าวกินอะไรนะฮะเรากินตัวนี้แทนมันจะอิ่มนะครับเราจะมีโปรตีนบำรุงร่างกายเราโดยที่เราไม่ขาดสารอาหารเลยนะครับส่วนผมจะผสมตรงนี้นะฮะมีบรรจุ1ซองนะฮะ ของ GIFFARINE จะมีหมดนะฮะ มีพลังงานสะอาดด้วยอันนี้คือเขาเรียกว่าอาหารพลังงานสะอาด Deep Marine Whey นะครับ search ก็ไปดูทาง Google ได้นะครับหรือ YouTube นะครับของ GIFFARINE มีเยอะนะครับการชงผมจะเอาน้ำมาไม่เต็มแก้วเท่าไหร่นะครับผมจะเทใส่กระบอกกระบอกนี้แค่99 บาทเองฮะ น้ำอันนี้น้ำมาจากเครื่องกรอง GIFFARINE นะฮะเป็นน้ำที่เป็นน้ำพลังแม่เหล็กนะครับแล้วก็มีโมเลกุลเล็กๆ มีแร่ธาตุสารอาหารเยอะแยะมากมายในเครื่องกรองน้ำ GIFFARINE นะฮะแล้วก็เทเข้าไป รวมถึงค่าความเป็นด่างด้วยนะครับความเป็นด่างจะต้านโรคมะเร็งได้นะครับพวกที่สารอาหารที่ก่อเกิดมะเร็งความเป็นด่างนะครับจะช่วยได้นะฮะ แล้วก็เทตรงนี้ลงไป เทลงไปเลยครับ สำหรับคนที่กลัวอ้วนครับตัวนี้สุดยอดเลยครับ กินอิ่มแทนข้าวได้นะครับตัวนี้ ไม่ต้องกลัวว่าขาดสารอาหารนะฮะไม่ต้องกลัว ก็เท wheatgrass ลงไป เป็นไปเลยครับ กระบอกนี้จะเช็คได้เลยนะครับเขาจะมีลูกบอลอยู่ข้างใน กลิ่นหอมมากเลยครับหอมมากๆเลยนะครับ ตกซองไม่กี่บาทเอง20 กว่าบาทนะครับกล่องหนึ่งซองนี้มี10ซองนะครับ10 ซอง ก็ราคาสมาชิกก็255 บาท ดื่มวันละ2ซองก็ตก50 กว่าบาทผมว่าโอเคนะฮะสำหรับคนที่ ยิ่งคนที่เป็นธาลัสซีเมียผมว่าคุ้มมากคนที่เป็นโรคนี้นะฮะ เป็นโรคนี้ขั้นสูงในขั้นรุนแรงเนี่ยปีหนึ่งเขาจะเสียค่าใช้จ่าย 200,000 กว่าบาทเลยนะ แต่มากินวิซิการ์ด นี่เดือนหนึ่งไม่กี่ตังค์แล้วก็รวมๆปีหนึ่งหมดไม่กี่ตังค์ผมว่าแล้วก็สามารถลดค่าใช้จ่ายในการเข้าโรงพยาบาลได้เยอะเลยนะฮะ เช็คเลย ครับผมจะเช็คอยู่ เนี่ยไฮโซนะครับเห็นไหมขวด giffarine ครับสวยงามมากนะครับ มีตัวเลขบอกด้วย เรียบร้อยครับ เราสามารถเช็คเสร็จแล้วไปแช่เย็นได้เลยนะฮะเข้าตู้เย็นช่องฟิตสัก ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอกฮะ20 นาทีเราก็ได้ความเย็นออกมากินดื่มได้เลยนะครับแต่ตอนนี้ผมจะเทลงแก้วให้ดูเลยฮะ หรือว่าเราจะใส่น้ำแข็งก็ได้นะครับเพราะว่าเราเผื่อน้ำประมาณนี้เนี่ยเวลาผสมแล้วมันจะพอดีแก้ว ครับ โอ้หอมมากเลยครับหอม wheatgrass มาก wheatgrass นี่จะหอมมากๆเลยครับ เดี๋ยวดื่มไม่ดูเลยครับ ครับที่จริงต้องแช่เย็นๆนะฮะหรือใส่น้ำแข็งนิดนึงแล้วดื่มได้เลย สุดยอดครับสุดยอดมาก โอ้โห มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากครับ ลองดูครับและท่านจะติดใจครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ